สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคุณย่าจะกลับแล้วนะคะ คุณย่าได้ตรวจแล้วเรียบร้อยนะคะ
แม่อย่าหมุนไปมานี่มาอยู่น้ำหนัก
คุณย่าใส่รองเท้าก่อน
เออมาอยู่น้ำหนัก
คุณ ถ่ายรูป
บ้า
ถ่ายรูปให้ไหม เอาแม่
ได้พักไปกินกัน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้พัก
อุ้ยได้เข้าแล้วเหรอคุณนาย จ้ะจ้ะโอเค รอนาน แต่ละคนแต่ละท่าน
แซ่บ
ถ่ายกับป้ายถ่ายกับป้าย
ไม่ถ่ายคลิปเดียว ไปเดี๋ยวให้พี่มิ้นถ่ายด้วยนะ
เจ้าของผักเจ้าของผัก
อันบักเพิง
อันหนึ่งสองสามหมอเจ้าสิมาอย่างกับเขา
หมอกับพ่อหมอหมอก็อยากขาย
เออนั่นเดียว
อันหนึ่งสอง
หมออยากขายผัก
โอเค
เผื่อเขาขายผักดีจะได้ไปถือผักขายช่วยเขา
เขาคือไม่ใช่เอาแล้วว่ากัน
หมอใจดีหมอใจดี
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไปแล้ว
คุณย่าจะเข้าห้องน้ำไหมคะ
เข้าค่ะเข้าก่อน
คุณย่าไปเข้าห้องน้ำนะคะ
ไปพักกลางทางคนได้มองพัก จุดพัก
ใช่ทางนี้แล้วไม่ได้มาทางที่แม่ก็ได้
อ่ะ
ให้เอาไปได้
เอาถ่ายให้คุณย่าหน่อย ใส่ละกล่องคุณย่า กล้องคุณยายมีไหมคะ แม่กล้องแม่มีบ่คะโทรศัพท์แม่มีบ่คะ
เอา
เดี๋ยวให้คุณย่าเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้
น้ำมาไทยเอามาไทยเอาอันกล่องเข้ามาไทยเนี่ย
ถ่ายรูปให้แม่เนี่ย ถ่ายรูปให้แม่หน่อย แม่อยากถ่ายรูป เอออยากถ่ายรูป
วิวไหม
วิวแมวฉันเดินไปนู่นดีป่ะคะ หญ้าเขียวเลยค่ะ
ตามมานี่แหละเอาตาม
อ๋อตามนี่แหละ
เที่ยวแท้อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปลูกไปถ่ายให้แม่นั่
แม่บ่ยิ้มน่ะ แม่บ่ยิ้มเลย
ไปยิ้มไปได้สัก
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มไหมยิ้ม
FC อยากถ่ายรูปด้วย โอเคจ้ะเดี๋ยวรอกล้องก่อน เสร็จยังคะ
คนโทรมา
ไกลไปบ่ไกลไปบ่โอเคจ้ะอ่ะถ่ายรูปกับคุณย่าก่อน FC ก็ติดเลยสิเข้าห้องน้ำกับเบรกไว้ก่อน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวคุณย่าจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้คุณย่าไปเข้าห้องน้ำนะคะ
มาเดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้แล้วเนาะ
ไล่สวยเป็นยังไงก็ไล่เป็น
บ่หรอกค่ะ
เฮ็ดเป็นบ่
คุณย่า
แม่ถึงหลง ลืมใส่เกือบ
เดี๋ยวคุณย่าโปรโมทนิดนึงว่าอาทิตย์หน้าวันพฤหัสหน้าจะเอาอะไรมาบ้างคะ
อ๋อ งวด บ้านพฤหัสหนาสิ
จ้ะ
คุณย่าก็จะเอาส้มตำอบปลาร้าแซ่บปากแดงมาทำเป็นส้มตำ
อ่ะฮะ
ผัดหมี่ส้มตำลงทาน
จ้ะโอ้ยน้องผู้ใดมากได้กินได้บัด
พี่น้องมาชิมเด้อ
โอ้ขอบคุณคุณแม่สุภาพหลายๆเด้อครับเดี๋ยวมาลงทานมือ
ปลาแดกแซ่บปาก ปลาร้าแซ่บปลาร้าแซ่บปากแดง
สาธุล่วงหน้าสาธุล่วงหน้า
อ่า
กันได้มาร่วมกันดีใจนะ
พฤหัสอ่
เชิญแฟนคลับ FC ทั่วโลกที่ว่าอยากมาหรือว่าอยู่นี่ คุณแม่บอกไว้แล้วว่างวดหน้า วันพฤหัสคือเก่าแหละเนาะ
จ้า
เมียนครับ
คุณแม่สิมาตำให้แซ่บๆให้สู้กิน ลงมือเองนะ
เออสุดยอดค่ะ
จะผัดหมี่มาด้วยค่ะ
จะพัดมีมานำบ่ซั่น
เป็นเกียรติกับตั้งแสงไทยคลินิกที่คุณแม่สุภาพได้
จ้า
ให้โอกาสตั้งแสงไทยได้ดูแลคุณแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวแฟนคลับ FC เพิ่นก็สิมาเรื่อยๆดอก
ครับครับ
จ้า
เพิ่นก็เบิ่งพิกัดอยู่ว่า มีคนมาถามหลายอยู่ว่าอยู่หม่องใดพิกัดเพิ่นคันอยู่นี่จังซั่นจังซี่คุณนายแม่ก็บอกไปแล้วนุ่มโจก็บอกไปแล้ว เพิ่นก็มาเรื่อยๆล่ะค่ะเอามื้อนี้ก็ถือโอกาส
จ้ะ ป่าเดี๋ยว จะกลับ
ลาพ่อโหแล้วก็
ครับ ขอบพระคุณคุณแม่หลายๆครับที่มาเยี่ยมยามลูกหลานอยู่นี่มื้อนี้
จะเดินทางกลับแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะเด้อไป
งวดหน้าเรียน
งวดหน้าเรียน
ไป
ไป
รถถ่าแล้ว ฮะ
เอาบักท่านก็เอามาตัว
เอามาแม่
เพิ่นให้เราแม่เฮ้อบ่เอา
เออ มาหิวมา
ตัวไป
<laughs> อุปกรณ์เยอะ
อุปกรณ์หลาย ไปแม่
ไป
ย่างไหวบ่
ไหวบ่บาดนี่ผู้ซอยเสียเบิดแล้วมาลามาจูงคุณยายเนี่ย ผู้ซอยเอาบักท่านอยู่ใจเย็น
ไอ้เสีย เดี๋ยวให้เดียนจับอันนั้นก็ได้ดอกเจ้าย่างไปอันนั้น
เออ
เราอยากเศร้าอะไรแต่เก่าเรายางรถอยู่
ครับ
มานี่เราอยากแข็งแรงก็เลยชวนเรามานำ เราอยากมา ลูกเต้าเข้าเจ้ากะ
แต่ว่าคุณหมอก็ใจดีคุณหมอบอกว่ามาให้ต่อเนื่อง
ลูกชายเราก็เป็นผู้ช่วยลูกสาวเราก็เป็นผู้ช่วย
จ้ะ
เป็น ผู้ช่วยลูกชายแม่พยาบาลสายจวด
อ๋อเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยกับพยาบาล
ของจ้าจ้าจ้า
ไม่รุ่นเด้
จ้า FC กลับแล้วจ้า
ไปแล้วเด้อค่ะเด้อเดินทาง จ้าเอาทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย เดินทางปลอดภัย หายให้ช่วงนะ ให้ช่วงให้หายคือกันกับทุกคนนี่แหละผู้ใดมากก็ได้เนาะเดี๋ยววัดนาเที่ยวปลาแดกแซ่บปลาแดงมาตำมาคุ้มคู่ ผัดหมี่มาด้วย ผัดหมี่ด้วยนะคะ ไปค่ะไปค่ะ
14 16 18ผมเบิ่งก่อนว่าสิไปมือใดได้ผู้นี่ อุดรนี่
บ้านน้องน้ำ
16 18 10มา3มื้อ
วันที่ 18บ้านขาววันที่ 14น้องสะพ้ายค่ะ
แม่น14หนองสามไร่
โอเคหมายถึงสาวน้อย
ตลาดนัดวันสองอำเภอเพ็ญ
จ้างวากัน
จ้างว่ากัน โอเคค่ะ คุณย่ากลับแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ โอเคจ้า เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาไปไว้ข้างหน้าเจ้าโซเฟอร์ก็สิน เจ้าโซเฟอร์ถ้าเจ้าโซเฟอร์อยากเนาะ
นอนแล้วครับเรียบร้อย
นอนแล้ว โซเฟอร์ก็เอาตั้งมาที่ดี
ว่าเพื่อความสะดวกเนาะคุณย่าจะได้บ่ต้องยาก
ตั้งมาดี
โอเคค่ะคุณย่า สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณย่ากลับแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เขามารับชมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะไม่ได้จ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ABC โอ้ย ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ